สวัสดีค่ะ ยายโอมาอีกแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินยำเส้นแก้วจ้ะ ยำเส้นแก้วเนาะ นี่เส้นแก้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ เส้นแก้วยายโอทำยำกินค่ะ อันนี้ก็น้ำยำยายโอทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ทุดอ่ะ กินแล้วน้ำลายไหลจ้ะ ยายโอเฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเอง ของใส่ก็มีในตู้เย็นก็คือลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลา จักสิเข้าบ่เข้าแต่ใส่จ้ะ ก็มีฮอทดอกค่ะ แล้วก็ตรงกลางนี่หมูสับเนาะค่ะเนาะ หมูสับยายโอลวกไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่หมูสับนำพี่น้อง หมูสับเนาะค่ะ อันนี้ก็เครื่อง ก็มีหัวหอมหัวใหญ่ แล้วก็บักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขึ้นฉ่ายนะคะ ต้นหอม เครื่องยำเนาะค่ะเนาะ มา มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน ผักกะนี่จ้ะ ผัก ผักกาดขาว มา มาพี่น้อง เดี๋ยวยายโอสิปรุงแล้วเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ยายโอก็สิเอา ใส่หมูสับกับฮอทดอกใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็สิใส่ลูกชิ้นกับฮอทดอกนี่แหละค่ะ เถอะ กะสิใส่น้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำยำ บ่แม่นน้ำจิ้มค่ะ น้ำยำค่ะ เป็นตาเผ็ดให้ ยายโอใส่พริกหลายๆ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ เฮ็ดไว้หลายๆ ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ แล้วเราอยากกินเราก็จั่งอัน บ่ต้องได้เฮ็ดน้ำจิ้มยาก บ่ต้องได้เฮ็ดอัน เราก็มาคลุกกินเลยค่ะ ถ้าอยากยามใดก็ได้ เฮ็ดไว้ พุ้นนะพี่น้อง มาเด้อ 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 พุ้นนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยำจ้ะ ยำ มื้อนี้คืออยากกินยำจ้ะ ทำยำค่ะ เดี๋ยวยายโอชิมเบิ่งก่อน โอเค แซ่บครับ แต่ว่าน้ำจิ้มเผ็ดจักหน่อยอยู่พี่น้อง เอาใส่อีกจักหน่อยก่อน เฮาก็ใส่เครื่องนะคะเนาะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่มะเขือเทศ เผ็ดพอดี คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ดูนะ เอาน้ำลงไปจักหน่อยกันพี่น้อง ใส่ผักลงไปแล้วรู้สึกว่าเป็นแห้งๆ ยายโอมักกินชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ คุณน่ะ เป็นตาแซ่บ บ่ได้กินโดนละ กินก่อนมื้อนี้ มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันจ้า ยำ เรากินก่อน แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง ไปหาซื้อผักสลัดกันเนาะ ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ะ ใส่ซ้อนใส่ส้อมกินยาก แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เผ็ด เฮ็ดเอง แซ่บเอง เผ็ดเอง แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ ไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะเนาะ กดไลค์ค่ะ เป็นกำลังใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ